KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขอต้อนรับเข้าสู่สายการบินอ่านเล่นเป็นเรื่อง เราจะนำท่านผู้ฟังทะยานขึ้นสู่น่านฟ้าและลงจอดอย่างปลอดภัย ไปกับบันทึกเรื่องราวของนางฟ้านะคะ ที่ทะยานอยู่บนอากาศในอ่านเล่นเป็นเรื่อง EP นี้ค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนค่ะบัวพันธุ์ควายค่ะ
นูแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานค่ะ
จริงๆอยากทำเสียงเป็นแบบ
พร้อมยังคะ
เมื่อกี้บ้าง
พร้อมยังคะ
<laughs> แบบเมื่อกี้ใช่
ใช่ไหมกัน
เสียง 4ไม่ใช่เสียง2นะตะเกียเสียง
<laughs> เออ
เออ
4
แหมเมื่อกี้กะจะต้อนรับเข้าสู่อย่างนั้นแล้วเหมือนกันแต่
เห็นไหม
เนาะ
เกรงใจเสียงไม่สวยพอ
เออ
แต่เวลาเราขึ้นไปบนเครื่องบินเงี้ยเราก็จะได้ยินประกาศเนาะ
ค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบโอ้โห
เออ
เราจะรู้สึกถึงความแบบ exclusive ทันที
อือหือ
นะคะ ก็วันนี้ค่ะอ่านเล่นเป็นเรื่องนะคะหยิบเอางานเขียนของ Heather Poole ค่ะที่เรียกว่านินทาได้ไหม
ได
ได้ได้ได้เลยแหละใช่เลยแหละ
้ อ่านหนังสือเล่มนี้อารมณ์แบบเหมือนเพื่อนผู้หญิงมานั่งแบบ
เมา
มัน
เมา
อ่ะ
นินท
มอยคนรอ
นั่งเมามอย
า
บตัวให้ฟังจริง
กัน เออ
นะคะชื่องานเขียนผู้โดยสารโปรดทราบค่ะนะคะก็ Cruising Attitude นะคะโดย Heather Poole ค่ะแล้วก็แปลโดยคุณภัทราหงพร้อมญาติค่ะ
อืม
อืม
นี่อ่ะแบบว่าเขาเป็นบันทึกของ
ก็ ใช
ค่ะ
แอร์โฮสเตสเนาะที่อยู่บนสายการบินแล้วก็แบ่งเป็นตอนๆนะคะเล่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังการทำงาน
่ ใช่ อืม
นะคะในเรื่องนี้เนี่ยเขาแบ่งออกเป็น15 ตอนด้วยกัน
ค่ะ
อืม
15 บทด้วยกันนะคะ เชื่อว่า คุณโบกับนูนี้เป็นปะ เราจะเปิดไปที่บทที่10ก่อนเลย
อืม
ของพี่วันเป็นนะพอได้หนังสือมาเนี่ยเปิดไปบทที่10เลย
<laughs> ใช่ไหมคือไปอ่านก่อนใช่ใช่บทนี้จะ
ไม่ อ่าน intro
อืม
ไปอ่านบทนี้นะคะเพราะว่าเป็นการเล่าเรื่องราวของสารพันผู้โดยสารสุดเพี้ยน
เออ
เออ
เราเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้โดยสาร
เป็นหนึ่งในผู้โดยสารสุดเพี้ยนหรือเปล่า
ไม่
ใช่
เออ
แน่ใจไงว่าเราไปทำอะไรเพี้ยนๆ
ไม่นะคือมั่นใจว่าไม่เพี้ยน
หรือเปล่า
<laughs> แต่มั่นใจว่านั่งมองบุคคลรอบข้างแล้วแบบมันจะมี เรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะสายการบิน low cost เนี่ย เราจะเจออะไรที่แบบทุกประเภทมาก
เออ เออเออ
ใช่ นะคะก็เป็นเรื่องราวที่บันทึกนะคะประสบการณ์การทำงานของ
ค่ะ
แอร์โฮสเตส เนาะที่เขาเริ่มต้นจากการทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับของสายการบิน low cost
ใช
ค่ะ
แล้วก็อัปเกรดขึ้นไป
่
ใช
เออ่
ในสายการบินที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเจอสารพัดผู้คนแตกต่างหลากหลายรวมถึงเพื่อนร่วมงานด้วย
ใช่ไม่ใช่แค่ผู้โดยสารอย่างเดียว
ใช่
ใช่
ยังเป็นทั้งผู้ร่วมงานด้วยรวมไปถึงที่พัก
ค่ะ
ตามสถานที่ต่างๆที่เราไปถึงด้วยคือเขาจะมีเหมือนเป็นที่พักสำหรับแอร์โฮสเตสและ
ใช่ไหม
เออพวก
นักบินโดยเฉพาะอ่ะเออ
ใช่ไหม
อ่านเล่มนี้จบเนี่ยภาพนุเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสนี่เปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยนเลยนะ
ตั้งแต่การใช้ชีวิตบนภาคพื้นดิน ที่แบบตั้งแต่ไปสอบตั้งแต่ ได้ทำงานในประเทศเนาะ
สัมภาษณ์เออ ใช
ค่ะ
่
แล้วก็ตั้งแต่ไปอยู่ในบ้านที่เราต้องแชร์กับคนที่แบบ โอ้ย <laughs>
เป็นเหมือนเคบินน่ะ
ใช
เออ
ที่แชร์ร่วม่กัน่อะไรเงี้ยนะคะ
ใช
อืม
ก็ในเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเขาแบ่งเป็น15ตอนนะคะก็มีตั้งแต่ตอนที่1บินจนบ้าแค่เปิดเรื่องมานี่ก็โหดูเด็ดเผ็ดมันมากนะคะบินจนบ้าตอนที่2ฉันไม่เคยอยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินตอนที่3บูทแคมป์สำหรับบาร์บี้นี่ตอนที่4ค่ะยินดีต้อนรับสู่นิวยอร์กนะคะก็ซึ่งเป็นมหานครที่แบบทุกคนใฝ่ฝันนะ
ค่ะ อืม นี่แหละมันเริ่มจากตรงนี้เนาะ
<laughs> ใช่
นะคะตอนที่5เตรียมพร้อมขึ้นบิน
อืม
ตอนที่6วันหยุดสุดโศกตอนที่7โหดมันฮาประสาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินตอนที่8ความรักอบอวลอยู่ในอากาศหรืออะไรทำนองนั้นนั่นแหละ ตอนที่9ชีวิตภาคพื้นดินตอนที่10สารพันผู้โดยสารสุดเพี้ยนที่เรารีบเปิดมาอ่านก่อนเลยนะคะตอนที่11ค่ะริรักนักบินตอนที่12แต่งกับฉันแล้วบินฟรีไปด้วยกันตอนที่13สภาพอากาศปั่นป่วนตอนที่14บินภายในประเทศน่ะไม่ได้ถ้วยหรอกนะ ตอนสุดท้ายฉันไม่มีวันลาออก
อืม
อื ม
อย่างที่นูนีบอกค่ะว่าภาพของแอร์โฮสเตสนะคะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือ
ค่ะ
อาชีพที่หลายคนมองว่าเป็นนางฟ้าติด
อืม
ค่ะ
ปีก
อืม
อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด
จริง
เมื่อเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้
จริงเพราะว่าภาพภายนอกเราก็จะเห็นความสวยงาม
เนาะ ใช
หรูหร
ค
่
า
วามเรียบร้อยความสง่างามความเอาอกเอาใจ
อ่า
ความดูแพงเนาะของอาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาได้อ่าน
เออ เออ
ก็ คือทุกอาชีพแหละมันก็จะมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบนี้ใช่เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นสัจธรรมชีวิตจริงๆเนาะว่าบางทีทุกอาชีพแหละที่เรามองภาพเขาว่าเอ้ยอาจจะดูดีนู่นนี่นั่นทุกอย่างมันมี
<chuckles> มันก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง <chuckles>
background หมด
ใช่ คือหลายคนถ้ามองจากข้างนอกอะนะไม่ใช่
<laughs> แล้ว อืม เออ
ค่ะ
วงการเนี้ยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยดูดีจังเลยดูแบบดูมีเงินเนอะดูแบบได้เดินทางเนอะดูได้ไปเที่ยวคือ
เออเออ เออ ชี เออ ชีวิตไฮโซหรูหรา
ดูมีสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายโอ้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ด้านนั้นไง
อืม เนาะคือเส้นทางของเขาตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นไปสอบ
แค่ไปสอบอะ
ค่ะ
เนาะ
เออ
จนถูกปฏิเสธจนไปสอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเออจริงๆอ่ะ
อืม
มันมีทั้งความผิดหวังความฝ่าฟันและความแบบอดทนเนาะ
มันไม่ได้ได้มาง่ายๆไงไม่ใช่ไปถึงสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วได้เลยโ
อืม จริง
อืม
ถูก
อ้โหมันดู perfect ไป
เออมันต้องมีประสบการณ์เนาะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นเรื่องนะคะตอนที่1เนี่ยบินจนบ้าเนี่ยค่ะเขาเปิดเรื่องมานี่ก็สนุกแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะเขาก็เล่าถึงประสบการณ์การสติแตกของตัวเอง
อืม
นะคะในการเป็นแอร์โฮสเตสที่เจอทั้งผู้โดยสารแก้ผ้า
ค่ะ
<laughs> ผู้โดยสารที่พยายามจะไปเอาอาหารเหลือมากิน
โอ้ชอบมาก
นะคะ
ทำไมอะจะไปเอาบ้างเหรอ
อาหารเหลือนี่ไม่ใช่เหลือของตัวเองนะเหลือแบบเหลือทิ้งอ่ะ
แล้วของคนอื่น
<laughs> ไปเอามากินอะไร
คือ
ใช่ใช่เนาะเออ
อย่างเงี้ย คือมันก็จะมีพฤติกรรมแบบ พี้ยนเพี้ยนอ่ะ
เออ
ของผู้โดยสารที่เขาก็หยิบมาเปิดเรื่องเลย
เนาะ
ใช่
หนูว่าอาจจะเป็นวัฒนธรรมบ้านเขามั้ง
ค่ะ
ที่คนจะมีพฤติกรรมแบบนี้หนูว่านะคือบ้านเราก็ไม่มีนะแบบเนี้ยเออใช่
ไม่เห็นแบบนี้นะไม่เคยเห็น
คือไม่ดูขอโทษนะคะกลักขะหรือดูเถื่อนๆดูไม่มีอารยธรรมแบบเนี้ยจริงๆหนูว่าเครื่องบินบ้านเราไม่เจอนะ
ไม่แต่ไอที่พีคมากอ่ะก็คือตอนเปิดเรื่องมาแล้วเขาบอกว่า
อืม
ผู้เขียนนะคะเขาเป็นแอร์โฮสเตสเนาะเขาบอกว่าเขาเคยเห็นแบบผู้โดยสารหญิงอ่ะพยายามจะเอาลูกวัยแบเบาะใส่ไปในช่องเก็บสัมภาระอะ
ใส่ใน ช่อง อันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นลูกเป็นตุ๊กตาหรือยังไง
นี่เด็ก คือแบบเฮ้ยทำให้เรานึกว่าแอร์โฮสเตสนี่เขาต้องเจออะไรบ้าง
ใช่ เนาะแล้วที่มันมีคนพยายามที่จะเปิดประตูไอ้หนีไฟอะเพื่อที่จะไปสูดอากาศข้างนอก
เออ
อยากเปิด
คือ
มันได้เหรอ
เออนั่นแหละเออจริงคือ
เฮ้ย
มันเจอคนทุกรูปแบบจริงเนาะ
นะ
อืม
แล้ว
แต่ก็เนี่ยแหละค่ะคือ สิ่งที่เขาสรุปเนาะไอ้ความผิดเพี้ยนของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยคือมันน่าสนใจตรงที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินอ่ะมันเป็นพื้นที่จำกัดไง
ค่ะ มัน
ใช
ใช่
มัน่เป็นพื้นที่แคบ
หนีไปไหนไม่ได้
หนีไปไหนไม่ได้
ๆแล้วทุกคนน่ะก็มีที่ของตัวเองจำกัดใช่ป่ะ
เออใช
ค่ะ
คือ่เราซื้อตั๋วโดยสารขึ้นไปอ่ะเราก็มีพื้นที่แค่เก้าอี้โดยสารเราอ่ะ
ถูกต้อง
เราจะไปใช้พื้นที่ของคนอื่นก็ไม่ได้ไง
ไม่ได
จริง้อ๋อมันเปิดเรื่องมาที่มีผู้โดยสารไปนั่งเก้าอี้ตัวคนอื่น
ตั๋ว ที่ตั๋วเออใช่
เออ
เออรับมือยังไงคนแบบเนี้ยเจอบ่อยเหมือนกันนะ
จริง ใช่คือเราอะซื้อที่นั่งไปแค่นี้เรา
อ่า เออ
อืม
ก็ได้รับสิทธิ์แค่นี้
ใช่
แต่มันก็จะมีผู้โดยสารที่แบบ ก็ฉันอยากจะใช้
จะนั่งอ่ะ
ที่นั่งอื่น
จะนั่งตรงนี้เออ
เออ ฉันอยากนั่งตรงเนี้ยเออ
จริงอะไรแบบนี้นะก็มัน
เธอก็ไปนั่งตรงนู้นสิเออตรงนั้นแพงกว่าก็ไปสิเอออยากนั่งตรงนี้อ่ะ
นะ
โอ้ยอยากแชร์ประสบการณ์มากเลยคือมันจะมีแบบที่นั่ง
<laughs> เจอบ่อยใช่ไหม
ใช่บางแถวเนี่ยเรานั่งตรงนี้มันจะมีแค่สองที่นั่ง
อ่ะฮะ อ่า
อืม
เขาจะว่างไว้ที่หนึ่งซึ่งไม่รู้ทำไมแหละ
เออเออ
คือเขาก็จะ
ต้องเว้นต้องเว้น
คือแอร์เขาต้องเว้นอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องเว้นระยะไว้
แต่มันจะมีแบบพวกอาม่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบฉันไม่อยากนั่งตรงนั้นฉันอยากมานั่งตรงนี้คือเขาจะมานั่งแล้วแอร์ก็จะแบบมันไม่ได้ค่ะเหมือนทุกพื้นที่เขาล็อกไว้ตามน้ำหนักเครื่องบินอะไรของเขาแล้วอะคือหนูก็สงสารนะแบบเข้าใจเข้าใจแต่แบบไม่ได้
เออเออ
อย่าเรียกอาม่าเพราะว่า คนนึงอ่ะก็เคยทำคนนั้นนั่งตรงนี้
ใช่ใครคะ
คนนี้
ขอโทษค่ะเดี๋ยวตอนนั้นเรารู้จักกันหรือยัง
ไม่คือตอน รู้จักกันแล้วไม่แต่ของเคสพี่วันอ่ะมันเป็นช่วงที่มีเรื่องโควิด
ค่ะค่ะ
อ๋
อ๋อ
-19
อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่นั่งคือตอนที่เราขึ้นไปสายการบินนั้นเนี่ยเขาก็จัดที่นั่งให้ติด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 กันแต่ไอ้ที่
อืม ค่ะ
อืม
เรารู้มาคือเราไม่ควรนั่งติดกันขนาดนี้
อ่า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 
อ๋อ
ก็เลยอยากจะไปนั่งตรงที่มันไม่มีคน
แล้วมันก็มีที่นั่งว่าง
อา
เออ
เราก็เลยขอแอร์โฮสเตส บอกว่าเราขอย้ายที่นั่งได้ไหมคะเรารู้สึกว่าที่นั่งมันติดกันมากเลยแล้วมันมีที่นั่งว่างอยู่
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม ค่ะ
แอร์โฮสเตสเขาก็ตอบแบบยิ้มยิ้มตอบแบบสวยๆกลับมาว่า
อืม อืมอืม
ไม่ได้ค่ะผู้โดยสาร
<laughs> ชอบตรงเนี้ย
คุณผู้โดยสารน่ะซื้อบัตรที่นั่งมาตรงนี้เราได้ล็อกที่นั่งเอาไว้หมดแล้ว
ค่ะ อืม
<laughs> ตรงที่ว่างอยู่อ่ะไม่ได้ว่างนะคะ
เออ
<laughs> เป็นที่นั่งที่เขาจะต้องเว้นไว้เพื่อความปลอดภัย
อ่าอะไรสักอย่างของเขานั่นแหละเออ
เราก็เลยเจียมเจียมนั่งไปเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอย่าเรียกอาม่า
ไม่
อาม่าเดือด
<laughs> เพราะว่า
พี่วัน
ร้อน
เราก็เป็นหนึ่งในคนที่คิดแบบนั้นแต
ไม่พี่วันยังนั่งที่เดิม
่ถามก่อนแต่ถามก่อนทำเออ
อืม
พี่วันยังนั่งที่เดิมนะ
เออ
ใช่ใช่
แต่นี่ไม่
แต่อันนี้อาม่านั้นไม่ยอมใช่ไหม <laughs>
ไม่ยอม พอแอร์เดินไปพอถึงเวลาฉันก็เดินตุกๆๆมานั่งปุ๊บคือแบบ คุณพระเราจะทำยังไงอะเราเป็นคนมองเหตุการณ์เราไม่กล้าไปยุ่งเพราะเขามา
อ่า
ครอบครัวใหญ่ไง
แล้วก็ต้องใช้ชีวิตกับคนแบบนี้
อืม คนเหล่านี้
จริงจริง
ไปตลอดทาง
จริง
ใช่ไหมจะหนีไปไหนก็ไม่ได้
เขา เขาก็จะมีทั้งลูกเขาลูกชายลูกสะใภ้คือเขาจะมาเป็นกลุ่มครอบครัวเขาจะรู้จัก
ค่ะ
อืม
กันหมด
อ่า
แล้วเขาอยากนั่งใกล้กันไงแล้วมันมีพื้นที่ว่างอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องถูกไปนั่งตรงนู้นอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ไหม
เกิดความไม่เข้าใจในสังคมแต่สังคมก็คือไม่เข้าใจนี่ก็ชอบเจออะไรแบบนี้ตลอดอ่ะเออ
แต่เราอะนานๆเจอทีเพราะเราไม่ได้ขึ้นเครื่องทุกวันใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยนานๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
เจอ
ไม่
แอร์เงี้ย
อ่า
เป็นไรแต่แอร์
เออ
แต่เอาโฮสเตสเนี่ยเจอ
โฮสเตส
เอออันเนี้ย
ทุกวัน
เจอทุกวันแล้วเจอหนักหนักอย่างเงี้ยหนักแบบเนี้ยตลอดทาง
ใช่ จริงๆอยากให้แอร์โฮสเตสคนไทยอ่ะมาเล่า
เออ
เออ
มั่งเนาะ
เนาะ
เออว่าเจอแบบคนแบบสายเกรียนแบบเอเชียมันจะเป็นยังไงแ
การบินเออ
ค่ะ
ต่เนี้ยมันฝั่งยุโรปหนูคิดภาพออกนะคือคนยุโรปมันจะมีความเออไม่ทุกคนเนาะ
ค่ะ
จะเหมารวมเขาไม่ได้คือเขาจะมีพฤติกรรมที่สุดโต่งเนาะบางทีอ่ะเออ
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยยิ่งในห้องน้ำเนี่ยอ่านแล้วแบบเออ
เยอะอ่ะ โอ้ ในห้องน้ำนี่คือแบบอื้อหือ
เออไม่มีที่จะอะไรแล้วเหรอเนาะอืม
เออเยอะนะวีรกรรมในห้องน้ำที่เขาเล่ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวมีหลายรูปแบบด้วย
ใช
ค่ะ
เป็นเหมือนกันไหมไปอ่านที่
เออ
ผู้โดยสารสุดเพี้ยนที่เขาจะมีแบบพวกดาราดังๆอะไรอย่าง
อ
ใช่ชื่อื
เงี้ย
ม
ดาราแต่ละคนเออ
เออ ใช่นี่ก็เลยไป search เลยค่ะ <laughs> เอ๊ะมันน่าจะเป็นใครนะ
ดารานักร้องนักดนตรียุค90 เอ๊ะใครนะอ่ะดูแบบว่าแรปเปอร์เอ๊ะใครนะอะไรอย่างนี้เออ
เออ เออคนนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เออชื่อดังชื่อดังมันโผล่มาอยู่แล้วเออ
<chuckles> จะไปเปิดดูตลอดเลยนะว่าเป็นใครบ้างอืม
อืมอืม
นะคะ
ก็เนี่ยแหละวีรกรรมเยอะจริงๆค่ะ
เออ
แต่ที่เราแบบอ่านแล้วเรารู้สึกแบบฮะบางทีเขาก็โดนคุกคามเหมือนกันนะ
ใช
มากเออ
แอร์โฮสเตส่อะ อย่างเช่น บางเคสเนี่ยก็จะเจอผู้โดยสารที่แบบแอบจับก้น
อ่า
แอร์โฮสเตส
เออ นึกว่าเป็นทุกที่ไหม
โอ้โห แอร์น่าจะ
ซึ่ง
เนาะเออน่าจะโดนจนชินอ่ะ
เคยโดนบ่อยๆอืม
อีตาผู้โดยสารคนนี้มาพร้อมเมียด้วย
เนาะ
อ่า
เออ
<laughs> แต่จับก้นแอร์โฮสเตส
เออใช่ใช่ที่เขาบอก
หรือแบบอยู่ในห้องอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็มี
เออ
อืม
ผู้ชายอยู่ๆเดินเข้ามารูดซิปกางเกง
ทะลุเข้ามา
เออ
ฮะ
<laughs> ที่นี่ไม่ใช่ห้องน้ำไหม
พระเจ้าต้องการอะไร
แล้วก็กิน แล้วที่สำคัญก็กินอาหาร
แล้วหยิบกินด้วย
ต้องกินอาหาร
ที่
กินของเขาด้วยนะ
คุณเอเธอร์อะกินค้างอยู่เออ
เออของลูกเรือ เออตลกอ่ะ
คนแบบนี้ก็มี
หรือแบบบางคนก็แบบว่า นั่งแบบกางแข้งกางขาเนาะแล้วทางเดินแบบว่าพอ
เออ มันก็แคบๆอะเนาะเออ
เดินไม่ได้เนี่ยก็แบบว่าไง
เออ
ว่าแอร์โฮสเตสว่าอะไรของเธอมาเดินโดนฉัน
ค่ะ
แล้วก็ไปว่าเขาอ้วนอีกเออ
แต่แบบ <laughs> ใช่ เราหยาบคายอะตรงเนี้ย
เออนิสัยเออ
มีหลายรูปแบบจริงๆอะค่ะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ของผู้โดยสารเนาะ
ใช
อื่ม
แต่ว่านอกจากผู้โดยสารเนี่ยก็มี
เพื่อนมีคน <chuckles>
เพื่อนร่วมงานนี่แหละแสบๆเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เออ
ก็ร้อยคนร้อยแบบเนาะทุกอาชีพนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเขานับถือเรื่องของอาวุโสเนาะ
อืม
อืมเหมือนบ้านเราเลยเนาะเออ
อาวุโสเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษมากสุด
จริง
จะสามารถแบบใช้โน่นใช้นี่ได้ให้คนที่อาวุโสน้อยกว่าทำแต่ตัวไม่ทำแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหม
เออ ใช่ไหมเออ ไปเช่าห้องอยู่ก็ได้เลือกที่นอน
เอ
อ่า
ก่อนเอ อสายการบินก็ได้เลือกเส้นทางที่จะบินก่อนเนาะแบบ
อ ใช
ค่ะ
ฉันอาวุโสมากกว่าเธอเนี่ยเธอน้อย
่
เออ
สุดเธอก็แบบแน่อยู่ในครัวไปอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ไหม รุ่นพี่รุ่นน้อง
<laughs> เออ
เออมันเป็นแบบนี้เนาะในทุกๆที่นะนุว่า
ในทุกๆวงการ
ใช่ใช
เออ่
นะคะก็เธอก็เลยเขียนเล่าเรื่องราวแบบเจ็บๆแสบ
อืม
ใช่
อืม
ๆที่รุ่นน้องถูกกระทำ
อืม
เออ
ตัวเธอนั่นแหละ <laughs>
หลากหลายรูปแบบ
แล้วก็ยังมีเรื่องของอะไรนะบินสำรองอะที่เป็นแบบเหมือนตัว
อ่า
เออ
สำรองต้องคอย standby ตลอดเวลาอันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบ
เออ ใช่ใช่
ต้องรอ standby ขนาดนี้เลยเหรอคือเหมือนต้องพร้อมตลอดเวลา
เออ
ถ้าแบบโทรเข้ามาปุ๊บคือคุณต้องไปได้ภายใน
ค่ะ
พร้อมแบบ
เวลาชั่วโมงเดียวต้องไปได้เลยคือต้องพร้อมอะขนาดนอนอยู่ยังต้องลุกขึ้นมาโอ้โห
เออ
อ่า
อันนี้แบบ
น่ากลัวเนาะเออดูเป็นอาชีพแบบ
เออ ดูไม่ได้สะดวกสบายเลยนะเออใครมองข้างนอกคิดว่าเขาสบาย
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วนะอืม
เออแต่จริงๆไม่ใช่ถ้ายิ่งเป็นตัวสำรองแบบนี้ต้องแบบโอ้โหพร้อมตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ยังมีความเข้าใจผิดๆ
อ่า
เออ
ของผู้โดยสารอีกหลายอย่างที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายไปเป็นภาระของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
อืม
ความเข้าใจผิดๆที่ว่านะคะหลายครั้งเนี่ยมันเคยเป็นประเด็นในโลกโซเชียลด้วยเนาะ
ใช
อืม
ที่มีการถ่ายคลิปกันออกมาแล้วก็สุดท้ายก็มีการมาเฉลยกันว่าจริงๆแล้วใครผิดกันแน่
่ อืม
อ
เออมันก็จะมีความเงิบเนาะ
ื ม
เงิบอย่างเช่นผู้โดยสารที่หิ้วสัมภาระขึ้นเครื่อง
เออ ค่ะ
อืม
แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไปถึงก็สั่งพนักงานต้อนรับว่าช่วยยกกระเป๋าขึ้นไปเก็บให้หน่อยค่ะ
เออ
เออเออเออมันมีใช่
หลายคนเข้าใจว่าเป็นหน้าที่ของแอร์โฮสเตส
ใช่ ในหนังสือนี้นะคะ เขาก็เลยเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าของของใครแพ็คเองต้อง
ยำเนาะ
อืม
ยกเอง
ถูกฉันไม่ใช่คนที่ต้องยกกระเป๋าขึ้นไปไว้ข้างบนให้นะจ๊
เออ ใช
ใช่แต่ว่า
ะ
่
ที่ผ่านมาเราคุ้นเคยกับหน้าที่ของพนักงานต้อนรับที่เขาจะมาคอยจัดเก็บกระเป๋าให้
ใช่
อืม
ผู้โดยสารก็เลยเหมาคิดเอาเองว่า
ให้ยกให้
ว่าเขาต้องบริการใช่ไหม
มันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องยกกระเป๋าให้จริงๆเราไม่ใช่นะจ๊ะเป็นหน้าที่ของเราเจ้าของกระเป๋าค่ะต้อ่งยกกระเป๋าขึ้นไปเก็บเอง
เออ ใช ต้องยกขึ้นไปเอง และอาจจะให้เขาช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดให้เท่านั้น
เพราะว่าเขาต้องจัด
อ่า
เอง
พื้นที่ให้
ใช่โหแอร์โฮสเตสตัวแค่นั้นนิดเดียวบางๆนะหิ้วของหนักๆขึ้นไปก็ดู
เออ
น่าสงสารเออ
เออน่าสงสารอะไรอย่างนี้แต่สารภาพว่า นุกก็เคยเข้าใจผิดนะ
ค่ะ
ว่าเขาอะมีหน้าที่ยกกระเป๋าให้เราแต่ความเข้าใจผิดไม่เกิดการแสดงออกไงคือเหมือ่นกับว่าเราก็ใส่ของเราไปแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มายกให้เราเออแต่เราก็ไม่ว่าอะไรไงคือ
อืม เออ ใช เขาไม่ช่วยเรานิดหนึ่งนะเออ
ค่ะ
เป็นพวกแบบ เออไม่ทำก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่ทำอย่างนี้ใช่ไหมคนอื่นๆเขาก็ยกเองได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แค่สงสัยอยู่ในใจใช่ไหม เออ ใช่ๆ
ดีนะไม่ใช่เป็นคนที่แบบ
โวยวาย
โวยวายบ้าในโลกโซเชียลที่แบบ
<laughs>
ใช่ไหม
ต้องเรียกร้องให้คนอื่นทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเวลา
อืม
คือบางทีอาจจะไปคอมเมนต์อะไรหรือไปฟ้องโซเชียลอะไรอ่ะ
เออ
อ่า
ต้องระวังดีๆนะ
เออ
เราต้องหาข้อมูล
ต้อง
บางที
ก่อน
เช็กนิดหนึ่งนะ
บางทีจะเงิบอย่างเช่นบางคนแบบโวยวายว่าทำไมเคาน์เตอร์เช็คอินปิด
ใช่
เออ
เขา late ไปแค่5 นาที10 นาที
เอออันนี้เป็นบ่อยเนาะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉัน late แค่5
แต่
นาที10 นาที
โอ้โฮ
เออเนี่ยเปิดเข้าไปฉันก็เดินเข้าไปได้ทำไมเธอไม่ให้ฉันเข้าไปล่ะอะไรอย่างนี้
ทำไมไม่มีน้ำใจ
เออ
เออ
แค่5นาทีเองอืม
เออเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันเป็นอย่างนี้อืม
ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้
นะคือในหนังสือเล่มนี้เขาก็เลยเขียนอธิบายเนาะว่า
ค่ะ
อืม
เงื่อนไขสายการบินเงื่อนไข
อ่า
กฎหมายทางการบินเนี่ยมันมีข้อกำหนดอะไรบ้างทำไมผู้โดยสารจึงต้องรับผิดชอบตัวเอง
ใช่
ค่ะ
นะคะ1 2 3 4 5ซึ่งก็ดีทำให้เราแบบเข้าใจเนาะเข้าใจเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม อืม
อืม
อืม
ของการใช้บริการสายการบินด้วยซึ่งอันนี้เขาแบบเป็นระดับ
ใช
นานาชาติ
่
เนาะ
อ่า
หัวอกแอร์
หัวอกแอร์
เราต้องเข้าใจเขาแหละ
ๆจริง
คืออ่านอ่านแล้วเหมือนมีเพื่อนเป็นแอร์มานั่งเมาท์มอยนู่นนี่นั่นให้ฟังอ่ะเออ
ๆมาเล่าอะเออเหมือนมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
แต่ชอบที่เขาเมาท์มอยแม่เขาอะแม่เขาก็แซ่บนะอันนี้ก็ชอบ
เออ
เออ
<laughs> เอออายุปูนนั้นแล้วได้เป็นแอร์นี่ชีวิตเรามีความหวัง
เรียกว่าอายุปูนนั้น
เห็นไหมจริงเหรอ
อยู่นะเออ
ใจร้าย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า เอาจริงๆนุ้ไม่คาดคิดนะว่าเฮ้ย
แอร์โฮสเตสจะต้องอายุเยอะใช่ไหมเออส่วนใหญ่ก็จะอายุน้อยๆเอื
เออ ใช่ นั่นแหละ อ
อ
ม
แต่เราก็รู้จักแอร์โฮสเตสที่อายุเกิน50เลยนะ
ไม่แต่นั้นเขามีมาตั้งเขาเป็นแอร์ตั้งแต่
อ๋อ
เออแต่อันเนี้ย
อายุน้อยๆไงแต่นี่เริ่มมาเป็นตอนอายุ40กว่าเงี้ย
ใช่ไหม แต่คือในบางสายการบินเนี่ยเขาจะคิดว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะ
อืม
ค่ะ
คือคนที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
อื
ใช่ใช่
ม อารมณ์เย็นอะไรแบบ
นะคะ
อืม
เนี้ยเนาะอืม
รับมือกับวิกฤตได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพแอร์โฮสเตสอะซึ่งเขาเรียกว่าลูกเรือเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
ลูกเรือเหล่านี้ก็ต้องเหมือนฝึกการอบรมเผชิญสถานการณ์วิกฤตหลายอย่าง
อาใช่ๆๆ
เออเออ
ใช่ไหมเพราะว่าบางทีผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องบินไปอะก็จะ
ใช่ค่ะ
เจอเหตุสารพัดอะ
ใช่
อย่างบางคนเนี้ยเกิดหยุดหายใจ
เออ
ขณะบิน
เออ
เออ
หรือบางคนแบบอยู่ๆก็จะเป็นจะตายขึ้นมาบนเครื่องเนี้ย
เออๆๆ
ซึ่งจะเอาเครื่องลงก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องแก้ปัญหาตรง
เออ
ต้องแก้
นั้นไป
มันอยู่
ปัญหา
อะเออ
บนนั้นเนาะอืม
ใช่คืออย่างพนักงานบนเครื่องบินเนี่ยเขาต้องฝึกอบรมการทำ CPR เลยนะ
อ่าอ่า
อืมๆ
การปั๊มหัวใจ การช่วยคนหยุดหายใจอะไรเงี้ย
อืม
การกู้ชีพนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องเผชิญเหตุตอนไหนยังไง
อืมซึ่งในเล่มนี้ก็มีบอกเนาะว่าแบบ
อืม
อ่า
ว่าพอเกิดเหตุการณ์การหยุดหายใจขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ต้องทำยังไงต้องแบบทำ1 2 3 4ยังไงเออหรือแม้กระทั่งแบบว่า
เออ
เขาหยุดหายใจไปแล้วด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องทำยังไงไม่ให้ผู้โดยสารคนอื่นๆตกใจ
อืม
เอออันนี้ก็มีในเล่มนี้เหมือนกัน
อืม
ใช่
เออ
นะก็สนุกสนานแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันทำให้เราในฐานะผู้อ่านแล้วก็เป็นผู้โดยสารด้วยก็ต้องมาเตรียมตัวเองด้วยเนาะเวลาเรา
ใช
ค่ะ
ไปใช้บริการนะคะซึ่งเราเหมือนเอาชีวิตเราไปฝาก
่ จริงจริง
ไว้กับสายการบินเอา
เออ
จริง
ไปฝากเอาไว้กับลูกเรือพนักงานต้อนรับและกัปตัน
อ
เนาะ
ซึ่งกัปตันนี่ก็แซ่บมาก
ืม มีเรื่องเมาส์กัปตันเยอะทีเดียว
เออ เออกัปตันนี่แบบเออประเทศเขาก็น่าจะอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นหมดทุกประเทศแหละเออ
เออ เออใช่ไหมด้วยความที่แบบสุขุมเยือกเย็นดูดี
ดูด
อ่
มีเงินเอ
ี
ามาดดีงามเออมีตังค์
อ มาดีมีตังไงเออ
ก็เป็นที่หมายปอง
อืม
แต่ช่วงโควิดเนี่ยกัปตันเดือดร้อนนะ
กัปตันขายขนมเต็มเลย
กัปตันขายขนม
ไม่ใช่แค่กัปตัน <laughs> เป็นหมดคนที่อยู่
กัปตันนี่ขี่มอไซค์ส่งอาหารกันเลยนะ
เออเยอะเลย
จริง
เออ
คือช่วงนี้นุชจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมพวกแกร็บอะไรหน้าตาดีๆกันทั้งนั้นเลยเอาจริงๆนะรถก็มีแต่แพงๆบาง
เออ
รถก็แบบว่าไฮโซมอเตอร์ไซค์ดูแพง
ครั้งอ่ะเออ เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
มีบิ๊กไบค์มาส่งอาหารอะไร
เออ
จริงๆ
อย่างเงี้ยเออ
ใช่จริงจริง
ชีวิตดีชีวิตดีกว่าเราอีกเอออะไรอย่างนี้แต่หนูชอบตรงที่มันมีดราม่าบนเครื่องบิน
เออ
ค่ะ
นักบินเนี่ยเนาะ
เออ
ที่มีภรรยาหลวงภรรยาน้อยเนี่ยอันนี้จะชอบมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม
บินในเที่ยวบินเดียวกันจ้า
ใช่ คือแอร์คนหนึ่งอ่ะเขาจะรู้เขาก็จะมีแฟนเป็นนักบินใช่ไหมเขาก็จะแบบอวยสามีเขาว่าสามีเขาดีเอ
อืม อ่า ยกยอตัวเองนะสามีดีอย่างง้นสามีดีอย่างนี้อ่ะอันนี้เมียห่ลวง
อ ใช เมียหลวงส่วนเมียน้อยอันนี้ก็ไม่รู้เป็นแอร์เหมือนกันมาใหม่เนาะเออ
ค่ะ
เป็นพวกมาใหม่ก็เล่าว่าเอ้ยนี่คู่เดท <laughs> ปรากฏว่าเป็นคนเดียวกัน
ก็ตีกัน
<laughs> นั่นแหละเอออุ้ยทำไมเราขำอ่ะ
ก็ ก็ตีกันไป
เออ นั่นแหละ
ไม่มันเยอะอ่ะมันไม่ใช่แค่ประเทศเขาอ่ะแถวแถวบ้านเราก็มีเห็นไหม
เออเออ
ค่ะ
เราก็เพิ่งรู้ว่าผู้ชาย
ละครเราก็มีอยู่สงคราม
ใช่ไหม
เนาะ
นางฟ้าอย่างเงี้ยเออ
มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมตอนแรกเราคิดว่ามันเกินจริงัเนาะแต่พออ่านเล่มนี้หนูรู้สึกว่าสงคราม
เป็นเรื่องจริงม นเป็นเรื่องจริงก็
เรื่อง
นางฟ้าดูเบา
เรื่องจริงยิ่งกว่าละคร
เออ
<laughs> โอ้หนักมากอะ
เนาะแต่อีกอันหนึ่งที่ชอบมากก็คือตอนที่ชื่อว่าโหดมันหาภาษาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคือเขาเปิดเรื่องมาก็
ค่ะ
เมาส์มอยกระทั่งผู้โดยสารเด็กอะ
อืม
โอ้
เคยเจอว่าผู้โดยสารเด็กอะเราก็เอ็นดูเด็กนะ
อืมอืมอืม
แต่บางทีเราก็รู้สึกว่า ขอโทษนะในใจเรารู้สึกว่าพ่อแม่จะเอาขึ้นเครื่องมาทำไมวะ
ลูกของคุณไม่ได้น่ารักกับใครทุกสักคนนะ
คือเด็ก เด็กอะ
จริง
ขนาด
เออ
เออ
บางทีเราอยู่บนเครื่องอะเรายังรู้สึกแบบเราก็ทรมานเนาะมัน
เออเออ
อืมมันหนีไปไหนไม่ได้ไง
ไม่ใช่พื้นที่ มันไม่ใช่พื้นที่ปกติไงไอการอยู่ขึ้นเครื่องอะไรเงี้ย
มันปวดแก้วหูนะบางที <laughs>
เด็กกรี๊ดเหรอ
แต่เราก็เข้าใจพ่อแม่เนาะบางทีเขาก็จำเป็นต้องเดิน
เออเออเออ
ใช
ทางแบบครอบครัวใช่
ค่ะ
่
ป่ะแต่ คือผู้ใหญ่อะเรายังพยายามควบคุมร่างกายเราไม่ให้ไปเดือด
อืมอืม
เออ
ร้อนใคร
อืม
จริงจริงจริง
แต่เด็กเขาควบคุมไม่ได้ไง
ใช่
เราก็จะเจอสารพัด ผีเด็กอะ <laughs> นี่เราต้องเรียกแบบนี้คือ
เออเออเออ เออ
เรียกผีเด็กได้เลยเพราะว่าคือเด็กเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เขาก็เจ็บแก้วหูใช่ไหม
เออเออ
อ๋อ
บางทีอาการเจ็บแก้วหูเขาก็กรีดร้องอะแล้ว
ใช่ เออ
เขาไม่รู้
เวลาเด็ก
เออ
จะทำ
ร้องอะ
เออ
ยังไงไงเด็กไม่รู้จะทำยังไง
เด็กร้องอะมันหยุดยากไง
อืม
ใช่
ร้องแล้วหยุดยากจริงๆ
มันหยุดไม่ได้
จริง
มันหยุดไม่ได้นะคือเขาก็เล่าให้ฟังถึงเนี่ยสถานการณ์ที่เขาต้องเจอบางครั้งผู้โดยสารเด็กอะนะ
เลย อืม อืม
อืม
แล้วก็ ผู้เขียนนะก็เปรียบเทียบได้เด็ดมากเลยแบบเหมือน นึกถึงหนังผีอะสมัยก่อนอะ <laughs> ใช่ป่ะ
เออ จริง
The Exorcist อะ
เออ
เออหมอผี
หวีดร้องอะ
อะไรประมาณเนี้ยคือหวีดร้องตลอดเวลา
นางเมาแซบนะน่าจะแบบ
เมาแซบ
เออเป็นผู้หญิงที่เมาแบบ <laughs> อย่างนี้เลย
นี่คือนางเขียนตั้งแต่แบบสมัยแบรดพิตต์ยังไม่เป็น
เออ
ใช่ใช่
แฟนกับแองเจลิน่า
เออใช่ใช่จำได้
เออ สมัยยังหนุ่มอ่ะ
อืม
เวลาแบบนางเปรียบเทียบกับเรื่องอะไรมันก็จะดูเป็นแบบยุคนั้นน่ะยุค
น่าจะนั้น เออเออเออ
อืม
ก่อนสมัยก่อนแบบหนังผีก็ Exorcist เลยอะ
เออ
เออเออ
เก่ามาก
คือสนุกแต่ก็สนุกทำให้เรารู้สึกแบบอารมณ์จิกกัดเนาะ
จริงกัดเยอะเลยในเล่มเนี้ยเพียบเลยอ่ะ
เออ ก็ตั้งแต่ต้นเลยแหละคือโน้อารมณ์เมาท์มอยสุดๆอ่ะเออเออ
นะแต่ถ้าใครชอบอารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบอ่านไปแล้วก็ อะไรดีขยุ่มผ้าไปด้วยอะไรเงี้ยมันแบบใช่ฉันก็เคยเจออะไรเงี้ย
เออเออเออ ใช
เคยเห็นเคยเห็นเคยเจอนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นแหละเออ
่ อืม แล้วก็จะมีทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวทั้งความรักแล้ว
ค่ะ
เออความรักของนางก็มีนางก็พูดถึงเรื่องของความรักกับนักบินนางก็เคยเออ
ก็ เอ อ อิตาเบนอิตาเบนใช่ไหมเออแต่หนูชอบสุด
ใช่ไหม
คือสายมูนี่แหละอันเนี้
อ่า
ยคือเปลี่ยนชีวิตนางเนี่ย
เธออะไรนะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมอ่าที่นางพาเข้าไปนั่งใช่ไหมแล้วก็มีการทักทายเออ
เออ แม่หมออ่ะ
เห็นไหม
ฉันไม่ใช่หมอดูนะจ๊ะเออ
เออฉันมีพรสวรรค์และฉันก็รู้อะไรนะเขาพูดว่าอะไรคือนางบอกว่านางมีพรสวรรค์ใช่ไหมในการที่แบบจะรู้ทักทายคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเหมือนทักอะทักอะเออ
เออทักคนเหมือนหมอดูอะเนาะคือแบบทักแบบ
จิ้งจกทักแล้วยังเชื่อเลย
เออแต่นี้ดัน
เออ
นี่เป็นคนทักอะทักแบบเรื่องที่แบบชนักติดหลังด้วย
ทักแบบ
เออ
ทักเรื่องที่ยังไม่เกิดแล้ว
เออ
มันดันตรงด้วยเนาะเอ
แล้วมันดันตรง
เออใช
อ
ใช่ไหมเนี่ย
่
นี่แหละ
เขาถึงได้บอกว่าใครที่แบบมีอะไรในใจอะ
เออ
อย่าได้ไปคุย <laughs> อย่าได้ไปคุยกับพวกคนมีเซนส์
เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
อะฮะ
มัน
อย่าบอกว่ามีเซนส์นะ
ไม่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 ได้มีเซนส์แต่บางทีมันเหมือนแบบมีบางอย่างบอกเรา
ฟ้าส่งมาอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
เออ นั่นแหละ
ทักอะไรไม่ทัก
ทักเรื่องเนื้อคู่ด้วยเอ้ยแต่มันดีนะเออหนูก็อยากให้ไปเจอสายมูแบบเนี้ยเออทักบนเครื่องบินว่า
เออ มีคนทักแบบนี้บ้างไง
เออ
หนูลูกเนี่ยอีก8 เดือนเจอแน่นอนได้แต่งงานแน่นอน
เอ
ค่ะ
เอ้ย้ เราแบบถ้าเราโสดอยู่เราก็จะแบบเฮ้ยใช่เหรอคะแบบดีใจไปแล้วคิด
ย
แต่พี่วันอ่ะก็มีคนทักเรื่อยๆ
แล้ว
เหรอ
เลยนะ
จริงวะ อารมณ์อารมณ์เหมือนแบบ
นี่โดนทักมาทั้งชีวิตเลยนะ
อารมณ์เหมือนฝันเห็นงูอะนี่คือฝันบ่อยมาก
เหรอ
ฝันตั้งแต่อายุ18อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ฝันว่าเหยียบงู
ไม่เหยียบฝันว่าฆ่างูเลยไม่น่าล่ะ
เห็นไหม
เออ
นั่นแหละ ก็อยู่กับคนที่ถูกทักด้วย
เอ
เออ
เออ
อ
แต่ก็เล่มนี้ก็อย่างที่บอกแหละเอ้ยนักบินกับแอร์เขา
ค่ะ
เออ
เป็นอาชีพที่คู่กัน
ก็เขาเจอกันบ่อยๆ
ใช
แล้วก็
่
ไง
ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วย
เออ
ใช
กันนะคะเผชิ
อืม
่
ญปัญหาด้วยกัน
อ
ใช
บา
ื
่
งที
ม
ไม่ปิ๊งก็ปิ๊ง
เออ
เออ
ไม่รู้หันไปหาใครไม่เจอก็เจอกันเองนี่แหละเออ
เออ หันไปหันมาอ้าวจ้ะมา
เออ เขาเรียกว่าอะไรสิ่งแวดล้อมบังคับ <laughs> คือชีวิตไม่ได้เจอใครเลยมันเจออยู่ในบนนั้นก็นั่นแหละเออ
จ้า นะคะก็สนุกสนานมากสำหรับเล่มนี้นะคะก็
ค่ะค่ะ
แนะนำค่ะสำหรับ หนังสือนะคะงานเขียนที่ชื่อว่าผู้โดยสารโปรดทราบนะคะของคุณ Heather Poole
อืม
นะคะแล้วก็แปลโดยคุณภัทราหงพร้อมญาติค่ะ
อืม
Five Exclusive นะคะของนางฟ้าตัวแม่และสารพันเรื่องดราม่าสุดแสบ
ฝาก
ใช่
จริงใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่เล่มแรกเขาน่าจะมีเล่มอื่นๆด้วยเพราะเขาปิดท้ายว่า
เนาะ เนาะ เล่มหน้า
ติดตามกันต่อไปในเล่มหน้า
เล่มหน้าแล้วกันเออ
ลองไปหากันดูได้ค่ะก็ฝากกันไว้สำหรับ EP นี้เนาะ
เนาะ
ก็ฟังพวกเราได้ติดตามพวกเราได้อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนนี่แหละติดตามได้ในแอปพลิเคชันพอดแคสต์ต่างๆค่ะ Google Podcast Apple Podcast นะคะ Spotify และตอนนี้ก็มี Joox แล้วด้วยนะคะติดตามกันเลย
ค่ะ
EP หน้าจะเป็นเล่มไหนติดตามกันค่ะสำหรับ EP นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง คู่หู